เนี่ยถ้วยร้อนครับ นั่งกินที่ วัดร้างครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ทุ่งนานะครับ เนี่ยทุ่งนา นะครับด้านหน้าเนี่ย มาเที่ยววัดร้างครับสำหรับท่านที่ชอบดูวัดร้างเนี่ยสามารถชมได้ที่ช่อง FaithThaiStory นะครับ ผมมานั่งอยู่บริเวณวัดร้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าวัดร้างทำไมถึงเรียกว่าวัดร้างครับ นี่ครับด้านหลังผมครับ ซากเจดีย์ครับอยู่กลางทุ่งนาเลย นะเจดีย์สมัยอยุธยาครับเป็นวัดร้างแห่งหนึ่งนะที่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยา ชื่อว่าวัดหางเสือสามารถชมคลิปได้ที่ช่อง FaithThaiStory นะครับ แต่วันนี้ครับ ก็ช่วงประมาณจะเที่ยงพอดีครับช่วงโควิดเนี่ยไปทานร้านอาหารลำบากครับก็เลยซื้อมาทานเองครับนี่ มาม่าถ้วยร้อน HOT CUP Black ชาบูซุปนะ จะลองชิมดูครับ เป็นถ้วยร้อนไม่ต้องใช้ กาน้ำร้อนเลยครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับ เดี๋ยวนี้ลองทานกันครับที่วัดร้างเลยนะครับ ถ้วยร้อน อันนี้ขายเยอะนะในเซเว่นนะเห็นอยู่หลายรสชาติเลยทั้งแจ่วฮ้อน มีอะไรอีกนะมีหม่าล่าอันนี้เป็นชาบูน้ำดำนะครับ หาซื้อได้นะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับพอดีว่า มาเที่ยววัดร้างแล้วก็ถือมาด้วยครับก็เลยจะมานั่งกินที่นี่ครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บออกไป นี่จะเป็นกระดาษ หุ้มเลยนะครับแล้วก็อันนี้เขาก็จะแบบ เป็นแบบสวมอ่ะ จะมาเปื่อยๆอย่างนี้ครับแล้วก็แกะออกครับ ข้างในนี้ก็จะมีช้อนให้1ชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเครื่องปรุงอ่ะ นี่เป็นน้ำดำนะ คือยอดขายอันดับหนึ่งที่ประเทศไทยเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคือยี่ห้อมาม่านะครับอันดับ2คือไวๆครับอันดับ3คือยำยำแต่ที่เกิดก่อนเพื่อนก็คือยำยำนะครับมาม่าตามมาทีหลังครับ แต่ตามมาไม่กี่เดือนหรอก แต่ยอดขายมาม่าเนี่ยโอ้โหมากกว่าเป็นเท่าตัวมากกว่ายำยำอ่ะนะ แกะออกครับวิธีการนะแกะออกปุ๊บ อันนี้จะเป็นถุงร้อน ถุงทำความร้อนนะครับ นี่ เราแกะออก จะเป็น ซองแบบนี้ นะแล้วก็วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ เราก็จะเอาเครื่องปรุงเนี่ย มีอะไรบ้างข้างในอ๋อเขามี ไม่รู้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นอบแห้ง
สาหร่าย
สาหร่ายใช่ปะ
สาหร่าย
น่าจะเป็นอบแห้งครับ มีนิดเดียวเองนะก้อนเล็กนิดเดียวเอง ใส่น้ำซุปลงไป เป็นเครื่องปรุงครับโอ้ย
ผมว่าเผ็ดแน่
ล้น เพิ่มเติม option นี่
ว่ายำยำ
<laughs> หอยลายหอยลายหอยลายปุ้มปุ้ยครับใส่ลงไปด้วยครับ เพิ่มรสชาติ เพิ่มคุณค่าทางอาหารครับ จากนั้นครับเอาน้ำครับ น้ำสะอาดนะน้ำดื่มนี่แหละครับน้ำดื่มนะน้ำสะอาด ใส่ลงไปให้ถึงประมาณขอบล่างนะครับขอบล่างตรงนี้
นี่มันร้อนได้ไง
นี่ครับพอนะครับแค่นี้ประมาณนี้ มันจะพองเห็นไหมปึ๊บโอ้ยพองขึ้นมาครับโอ้โหเดือดครับ
เฮ้ย
นี่ครับ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ครับ ก็ใส่น้ำลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝาครับ
เดี๋ยวไปตัดต่อ
ระหว่างรอครับให้ดูนี่เจดีย์ เก่าแก่ครับอยุธยาตอนกลางครับก็คือราวๆ400 ปี อายุนะ ตอนนี้โหเดือดมากเลยครับตอนนี้นี่ครับ ดูไอออกสิครับ เห็นไหม
คนทำมันก็เก่ง
นี่ครับ พุ่งออกนะครับ ไอร้อน เวลาผ่านไปประมาณ5 นาทีครับดูนะครับ
อยู่บ้านก็ได้ตังค์ ซื้อนู่นมาเอาเงินไปต่อเงิน
นี่ครับ น่าอร่อยครับดูสิครับโอ้โหร้อนร้อนร้อน
อืมนะ คือแค่เราทำ
คือไอร้อนร้อนมากครับนี่ฮะ
สู้โควิดไม่ได้เลย
ครับต่อไปจะทานแล้วนะครับ ประมาณ5 นาทีครับ ดูสิครับสีสันโอ้โหร้อนเนี่ยไอร้อนอยู่ข้างๆเนี่ยมันออกมาอยู่เลยเนี่ย
ร้อนจริง
ร้อนจริงนะเนี่ยดูดิ ที่จริงมันเป็นน้ำสีดำแหละแต่พอดีว่าผมเอาปุ้มปุ้ยหอยลายเนี่ย โอ้โหร้อนแบบลวกมือเลยเนี่ยไอร้อนมันขึ้นมาเนี่ย ร้อนมาก เนี่ยไอร้อนมันขึ้นมาข้างๆเนี่ย
ผมว่ามันน่าจะได้เป็น10 นาทีนะความร้อน
นั่นสิ
เดี๋ยวมาดูกันใต้ มันยังร้อนอยู่ไหมถ้าแกะออกมา
นี่ครับ เนี่ยถ้วยร้อนครับนั่งกินที่ วัดร้างครับ
บรรยากาศดีนะ ได้เลยนะ
ฝนมันตกเมื่อคืนใช่ปะตกไหมเมื่อคืน
มันตกช่วงเย็น
ตกพี่ ตกเรื่อยๆพรำๆทั้งคืนเลยเกือบทั้งคืน บรรยากาศได้เลยพี่เรื่องมีกำแพง ไม่ได้ นั่งกินได้
ถ้วยยังร้อนไม่หายเลยเนี่ยขนาดเกิน10 นาทีแล้วนะเนี่ย
ปล่อยให้สองเกอนั่งมองด้วยความหิวโหย
<laughs> กินด้วยกันไม่ได้ ติดโควิด
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวป้าแหม่ม
แต่ถ้าเกิดว่าชอบรสนะชอบรสแจ่วฮ้อนว่ะ
มีต้มยำด้วย
มันยังไงรสชาติของคนไทยเลยนะพี่ตั้ม
แจ่วฮ้อน มีแจ่วฮ้อนแล้วก็มีอะไรนะ
เห็นมากองไว้เยอะเลยผมก็มองดูนะผมก็อยาก
หม่าล่า
จะลองกินเหมือนกันเห็นพี่ตั้มเอาไว้ข้างหลังรถไงอยากลองกินดูแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่ได้อ่านนะ ว่ามันทำปรุงยังไง
โอ้โหร้อนมาก คือสารทำความร้อนที่ร้อนมากเลยนะเนี่ย ยังร้อนไม่หายเลยเนี่ยถ้วยมันอะ
ผมไม่แพ้เพราะว่าพี่ตั้มเหมือนเด็กเลยนะเนิร์ด ดีไม่ติดตังเกง ไม่ใส่เสื้อราคาใส่เสื้อราคี นี่เรื่องไปเอฟมา ไปแต่ร้านน้องที่บอกว่าคนไม่มีแบบคนบ้าง ร้านเนี่ยผม
อืม
ที่เห็นไม่ลงตลาดนะ แต่วิ่งหลามเรียบร้อย
โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับยังไงก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องเลยนะครับ LoveThaiVariety แล้วก็ FaithThaiStory ครับ สวัสดีครับ